Happy birthday ได้ยัง อันนี้มา มองกล้องครับ ว้าว เจ้าของวันเกิดวาดรูปอะไรนะ
แม่ให้น้องวาดรูปเสร็จแล้วก็เราก็เขียน
ไหนคะ
แต่เจ้าของวันเกิดมีชื่ออยู่ข้างบนอยู่นั้นนะ
เจ้าของวันเกิดวาดรูปอะไรนะ
อี
ไหนโชว์ซิเจ้าของวันเกิดวาดรูปอะไร ไหนโชว์ซิ โอ้ ไหนโชว์ซิเจ้าของวันเกิดวาดรูปอะไร โอ้โหละเลงเต็มเลยครับ อันนี้กำลังเขียนชื่อผู้ร่วมงานเหรอคะ
ค่ะ
แล้วตัวอีโมจินี่คืออะไรอะ
ลุง อีโมจิปีศาจ
อีโมจิปีศาจ ว้าว น่ารักจังเลย
หนูอีโมจิเล็ก
ไหนดูสิ จริงเหรอ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อยากระบาย
อย่างอย่างอะไรเหรอคะ
มาร์ทค่ะ
อย่างเนี้ย
อยากเอาไหนครับ พี่มินนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าไปกดให้เขา
อ่ะ
เนียน
พี่มินนี่ เริ่มเลยค่ะ one two three you yeah one two three
ไม่เอา เอามือลง
Happy birthday to you
เออ เออ
รอดนตรีก่อนลูก
รอดนตรีก่อน เอา เอาลง เอากงลง
แม่ไม่น้ำหนึ่งจุดสามเลยก็ยังเดินพร้อมกัน Happy birthday to
แหมรอดนตรี
you
รอดนตรีก่อนลูก
ก่อน
นักร้องกับนักดนตรีไปด้วยกันนะ
นักร้องเร็วจริงๆ นั่นน่ะมาร้องสิแก้หวาน เอา แก้หวานมาร้อง นั่นพี่วินนี่เล่นแล้วไปร้องก่อนไปร้องก่อน
ว้ายเราจะมาทำไม
เอา
Happy birthday to you.
อ่าเริ่มค่ะหนึ่ง birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เด้อเต้นเต้นเอาถ้าไม่เปิดเนี่ยหมดเนี่ยก็ได้
โอ้ยเนียน
เก่งมากๆค่ะ
เก่งมากๆแต่มินเนี่ยนนี่
เออ
Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้ ย เดี๋ยวลูก รอรอดนตรีอ่ะ one two three go Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เย้ สุดยอดมากค่ะ
มัน มันร้องจริงๆนะเนี่ยเอาจริงเอาจัง
หนึ่ง
อ่าหนูเล่นดูเล่นไปเรื่อยๆค่ะ
สอง
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ไปเกิด
เย้
ที่งานเขาเรียนอยู่ในหมู่บ้านอยู่บางเทียมันก็เผลอได้
ว้า ว วันนี้วันเกิดน้องมินเนี่ยนค่ะ
บ้าน บ้านหนูมันไม่ได้แบบว่าอย่างนี้ใช่ไหมมันอยู่ติดถนนเลยอ่ะถนนคอนกรีตอ่ะ
แม่เห็นอยู่ตอนไปก็คือ
นั่นแหละมันติดเลยมันก็เลยบอก
น้องแก้มหวานอร่อยไหมคะ
เอาไป พอคนขี่เร็วขี่ช้านะตัวพอคนขี่เร็วๆมันเบรกว่าท่านนะ
หน่อย วันนั้นอ่ะ ขี่เร็วมากเลยจนหนูต้องตะโกนไปบอกว่าโอ๊ยจะขี่อะไรเร็วแท้มันในมันในหมู่บ้านน่ะแล้วซอยนั้นมันมีแต่เด็ก
เชอรี่เหรอ โอ้
เขาไม่คิดหรอก
นี่ นี่เจ้าของวันเกิดท่านั่งแบบเจ้าของวันเกิด
แต่ แต่กระโดดแต่
ไอเนี่ยมัน นั่งไม่สูงอ่ะ
นี่เออโอเค โอเค เนี่ยบอก
นั่งดีๆสิลูก
อืมโอ้ย
เอออย่างนั้นแหละโอ้ย อืม
กินไหมอยากกินพิซซ่าไหม กินแต่กุ้ง อ๋อกินแต่กุ้ง
กินแต่กุ้ง
โอ้ยไม่ไม่เอากินแต่กุ้งคนอื่นก็จะกิน
หลายกุ้งแห้ง พาขี่รถอ้อมหมู่บ้านนั่นแหละก็เลยบอกว่าโอ๊ยแม่ทำไมมันอยู่แต่ในบ้านอ่ะเด็กน้อยเนาะ รู้อยู่ว่าโควิดแต่ว่าเข้าหมู่บ้านด้วย เราคนนอกเอง โอเค
แก้มหวาน
เก่งนะ
ไม่ยุ่งสิ แก้มหวานลองจิ้มดูหนึ่งจิ้มดูทอดมึง
ลองจิ้มดูอร่อย
จิ้มที่น้องเงี้ยนยังกินเลย
เนี่ยนะ
เป็นพี่แค่นิดเดียวเอง
ข้าวไม่ค่อยกิน ก็ไม่ค่อยกินข้าว
สมมติอันนี้ไม่สมมติเอากุ้งกุ้งปูอะเอะ
อืมขอกินกุ้งกับปูอัดอีกหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ตัวอัดด้วย
ค่ะมีเรื่องอยู่เลย
อืม
แม่อ่ะ แต่มันของแม่
ค่อยๆกินก่อนแกหมาเดี๋ยวจะยัดหมดแล้ว
ก็แซ่บดอกแม่กินน้ำกัน กินอันนั่นก่อน
<laughs> ลักกินบังนัดเปล่า
เสียเปรียบ เสียเปรียบเสียเปรียบเทียบหวาน แต่ว่าแป้งใช้อยู่เป็น
โอ้ป้อนป้อนอ่าอ่าอ่าโอป้อนอ่าอ่าอ่าป้อนแม่แต่เร็ว
เอาป้อนแม่หน่อย
อ่ะป้อนอ่า
เราจะรีบ ไปไว้บนนั้นได้ไหมอ่ะ ขอช้างหน่อย
ชอบ เรื่องหัวช้อน ชอบไหม
อันนี้ของใครเอ่ยปีเนี่ย
ไหนคะไหนคะโอ้ โอ้
สวัสดีครับหรือยังแม่
ขอบคุณครับยัง
โอ้ดีค่ะยังค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะยัง
แก้หวานไม่ชอบอันนี้
โอ้เจ๊บันไม่ชอบ
มันไม่มีอันอื่นเดี๋ยวลูก
ชอบช้าง
มีเลือกด้วย
อันนี้มันเป็นของผู้ชายต้องอันนี้ ขอบคุณค่ะ
น้องแก้มหวานอยากระบายสีหรือเปล่าไหนมามาระบายสีช้าง
หนึ่งกลาง
ใครจะระบายสีไหม
อะไรครับ
กลาง
ไอเนี่ยไม่ขอบคุณครับเลย
กลาง
เหมือนกัน
ได้นี่ก็ได้
เอาไปนั่งขอบคุณครับหรือยัง
กลาง
ขอบคุณครับ คุณแม่หรือยัง
หอยคือเรื่องมากแก
อะไรดี
อืมมีหลายสีด้วย
อ๋อมีระบายสี
ไม่อยากไปโรงเรียนก็ไม่มีสีเยอะอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวไปอยู่กับวัวเลยไม่ไปโรงเรียน
อ้วนนี่เดี๋ยวเรา set up ผม
โหสุด <laughs> โอ้
แล้วหาฉันเธอมาเดี๋ยวฉันหามุมก่อน
ว้ยแต่ละคน
ไม่ยังแต่มาดันโดนดังนั้นนั่นหามุมอยู่แต่
อ่า
อะไรอ่ะ
โอ้วันนี้แม่โอเอาหนังสือมาเต็มเลย แล้วก็สมุดระบายสีมาให้เด็กๆนะคะ
น้ำน้ำ มีน้ำน้ำเสียผม
โอ้เต็มเลยอันนี้น้องมินเนี่ยนระบายสิครับ หมุนหมุนหมุนนะหมุนหมุนหมุนว้าว ว้าวเอาหมุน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 ดูดิหมุนดูดิ ไหนคะ
จะติดน้ำอยู่
จริงเหรอ
ไปเรียนตัว ต่อยกินละเด้อ แม่มันเป็นห้องเหรอ
เออ
อันนี้เป็นเกียร์หนึ่งหนูมัน
ว้าย
ไหนไหน
กินแล้วใจสิขาดลูก
เป่าซะไป
ไหนน้อง
ไป
น้องไหนมินอย่าทำมินเนี่ยนบอกว่าอย่าทำ
อย่าทำเยอะๆเนี่ย จะหายอีก
โอ้ยไม่ให้ทำนี่
โอ้ไม่ทำ
โอ้ไม่ให้ทำอ่ะอ่ะกินอ่ะอ่ะ
แต่ว่าเธอก็กินเฉยเลย
อ่ะ
ไปไม่เป็นแล้วหนึ่ง
เออไปไม่เป็นเออเออเออ
ไปไม่เป็นแล้วหนึ่ง
เออเอา
ไปอ่ะ
อ่ะช่วยกันลูกอ่ะสามคนเลยทีเนี้ย
เอาลงมาลางคุณแต่โอ้ยต้องอยู่บนไว้เนี่ย เอาลงมาพาลางเลย
บอกลง เอาลงไปล้างแล้วเล่งเบิดเลยได้ไหม นี่อ่ะ อ่ะนี่ อ่ะนี่ อ่ะ
แต่ซิมุนน่ะล่ะเค้กก็จะเป็นเละเบิด
กะซิมุนนั่นล่ะเออนั่นเลย
เอาให้คุณยายก่อน
เอาให้คุณยายก่อนแล้วก็ช้อนคุณยายรอกินตั้งแต่ห้าห้าชั่วโมงที่แล้ว
มาแต่เช้า
เล็กเกินไปแล้วเล็กไปแล้วเล็กไปแล้วเอา
แม่มาแต่เช้า
โอ้
กันไกรตัดเล็กไปแล้ว
ปาด
โอ้ อ่ะน้องมินเนี่ยนเอาไปคุณยายไหนไหนไหนเนียนอยู่ไหน เนียนครับ
คุณยาย
อ่ะ มินเนี่ยนมินเนี่ยนมินเนี่ยนครับนี่ มินเนี่ยนเอาไปคุณยาย
ดอกไม้ด้วย
ไหนให้คุณยายคุณยายอยู่ไหนคุณยายให้คุณยายครับ ให้คุณยายครับไปโอ้โอ้โอ้
โอ้
ขอบคุณครับ
ไหนคุณยาย
ขอบคุณครับ
เบอร์
ขอบคุณครับ
ไหนหอมแก้มยายยัง
ไหนมองมองยายหรือยัง
หอมแก้มยายยัง
ไม่เอาไม่เอามานี่ก่อนจุ๊บ
เอา
หอมแก้มไหนจุ๊บยายก่อนจุ๊บยายก่อน
ยายก่อน มาจุ๊บยายก่อน จุ๊บยายก่อนเร็ว
จุ๊บยายก่อนเร็วคนเก่งเร็ว
จุ๊บยายก่อนเนี่ย
จุ๊บยายก่อน อืม <laughs> คือ
บอแล้วกำลังหิวอยู่
ไม่กำลังอยากจะกินเค้กตัวเองไงอ่ะอ่ะไหนไหน
มันบ่ได้เรียนเป็นหน่อยๆ
อืม
โตแล้วเริ่มเป็นเบา
เจ้าภาพอ่า
อันนี้
เอาให้มินเนี่ยนครับ
อ่า อ่านี่อ่าป่ะ น้องแก้มหวานนี่ของน้องแก้มหวานค่ะ
ไม่ใช่อันนี้ของแก้วหวานฝรั่ง
เคยใบเตยแล้ว
อ๋อแก้มหวาน
เลือกใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเอาให้แม่โอครับ
ไม่แม่โอแล้วลูก
เร็วเอาให้แม่โอ
แม่โอ
นี่นี่นี่น้องมินเนี่ยน
เร็วๆลูกไหนล่ะ
อ่ะเอาให้เอาให้แม่โอเร็ว
ไหนเอาให้แม่ก่อนไหน
นี่นี่ นี่นี่เอาให้แม่โอนะครับ
ว่าไปเฮ็ดอีหยังเอาเจ๊จูให้แม่
ไปขอบคุณคร
คร
ดู
ับขัอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
เอาเจ๊จูให้แม่ดู
เป็นยังเป็นยังกัน
จักว่าอีหยังเอาจานไปใส่เบิ่งเอามาไว้
โอ้
ทุเรศอีเดีย
ยังก่อนแม่
นึกว่า
เต็มหมดเลย
เออแต่ทุกอันเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ย นี่จะว่า
แต่
เบิ่งบ่เห็นเบิ่งบ่เห็น
อืม
ไหนของน้องมินเนี่ยนอยู่ไหนน้องมินเนี่ยนบอกว่า
อ่ะมินเนี่ยนนี่มินเนี่ยนเอาอะไรคะ
น้องมินเนี่ยนอยู่ข้างบนสุดเลย
ไหนของน้องแก้มหวานคะ
นี่เราจะวินติดไว้
โอเคน้องแก้มหวานกินเลยค่ะมีช้อนไหมคะ
อ่านี่ใครกินนี่
พอแล้วมั้งไม่มีใครกินแล้ว อ่ะ นี่ของน้องแก้มหวานค่ะอ่าเค้กน้องแก้มหวาน อยู่แถวนี้แหละ
ของเจ้าหลานดูเหรอ
อืมแม่กินของแก้มหวานดูค่ะ ยังไงคะ แซ่บบ่ เยี่ยมไหมคะ แซ่บนะคะ ดอกไม้นี่
ทำอะไรกันสองพี่น้องงาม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 
ขอบคุณ
ก่อกวน
ขอบคุณน้ำกะทิ
มินเนี่ยนแบบว่า โอ้ไหนไหนน้ำอะไร
หนังไม่มีสาระ
น้ำโรลี่
อืม
ไหนน้ำน้ำอะไรลูก
มีแต่ความบันเทิงล้วนๆ
เอา
มีตัณหามีแต่ตัณหาล้วนๆอ่ะโอ้โห
แสดงว่าแม่ชอบเค้กใบเตยอ่ะ เค้กใบเตยให้แซ่บ
อืม
บอลล่องอันนี้วะล่องของแตก
เอาอันใหม่
ลองน้ำกัน
เอาอันมา
ตักตัก
กันเอาอันมา
มื้อนี้ก็บ่กิน
แต่แต่เค้กคิดถึง แซ่บ
มันนุ่ม
ก็เฮ็ดแบบ
ไปซื้ออยู่นู่นเลยเหรอ
จ้ะ
อะไรนะข้างวัดอ่ะ
ติดกัน เดี๋ยวไปแจก
สาขาใหญ่แหละ
แม่
ก็เอาเลือดไป
ครับเดี๋ยวแม่ให้
ทำหมี่ทำ
เอ้ย
เอาใส่เป๊ปซี่ให้ยายหน่อย
อะไรก็
นี่เด็กของแม่น่ะ
บ่เอา
แล้วก็ไปร้านดอกหญ้า
บ่ได้อุตส่าห์
แบบแกหมายถึงว่า มินนี่ชอบ
อ่ะอ่ะ
ประกอบกระดาษ
เทใส่
ไม่นะขาหนู
เอา
ขาหนูหัก
เอาน้ำอะไรด้วย
ขาหนูจะหัก
เป็นยังไงคะหนูจะ
คุณแม่จะพากินหรือยังคะ
นี่ไงคะ
ชิมหรือยังคะ ชิมเบิ้งค่ะแซ่บ
มีอย่างมันเอาใส่ใส่ใส่เป๊ปซี่ให้ยาย
หวานอยู่ค่ะ
หาบ่เจอโอ้ย มันก็อิ่มแล้วเนาะ
เอาแกได้สั่งได้นั่ง
ไม่ได้สั่ง ไปถามมันมันอยู่บ้านบ่พี่
ข้าวเดียวดอกข้าวจะกินอย่าง
บ่สิให้โอ้ยกลับบ้าน
โอ้กลับบ้าน
บ้านแม่
น้องแก้มหวานคิดถึงพี่มินนี่ไหมคะ
อยู่นี่ไหม
อยู่นี่ไหมคะ
อยู่กับพี่มินนี่เลยเดี๋ยวแม่จะกลับบ้าน
โอ้ยพี่มินนี่ตกใจ
แทบช็อกเลยค่ะมือสั่น มันคือไม่อยากให้น้องอยู่ด้วยไง น้องน้องอยู่ด้วยเดียวมือสั่นเลยค่ะ
มือสั่นเลยค่ะ
ไม่สั่นเลย
มือสั่นไปหมดเลยค่ะ
ยังไงถ้าน้องอยู่หนูก็สอนเปียโนน้องไงคะ
โอ้ยมันสิจะน่าบอกน้ำมันบ่ล่ะ
อ่ะ
พี่มินนี่เดี๋ยวก็พี่มินนี่เดี๋ยวก็พี่มินนี่คุณแม่ฟังก่อน
เออ